สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Wonderland Online Mobile นะครับซึ่งวันนี้นะฮะตอนนี้เราก็ยังอยู่กันในช่วง closed beta นะครับผมซึ่ง closed beta เนี่ยมันมีกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมเนี่ยเก็บเลเวลตัวละครเรากับขุนพลให้เกินเลเวล30 ขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยใครหลายๆคนที่อยากได้ไอเทมช่วง closed beta หรือว่าไอเทมเอาไว้เก็บเลเวลตอน Open Beta เนี่ยก็อยากรู้ว่า1 ถึง 30เนี่ยเก็บยังไงดีนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนกันว่า1 ถึง 30เนี่ยไปเก็บตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมันมี trick อะไรบ้างนะครับ โอเคเริ่มแรกเลยครับผมมาถึงที่ชายหาดเริ่มต้นให้เลยนะฮะ คือชายหาดเริ่มต้นเนี่ยเรามาถึงเลเวล1ใช่ไหมผมแนะนำให้กดภารกิจตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกทำ quest ในหมู่บ้านก่อน quest ช่วงแรกๆอ่ะ จนเราได้ลูก้ามานะครับผมลูก้าเนี่ยเป็นขุนพลนะฮะเราก็นี่ครับผมเนี่ยก็สั่งให้ลูก้าออกรบนะครับ อันนี้คือ ขั้นแรกเลยนะนั่นก็คือทำ quest ในหมู่บ้านแรกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปหมู่บ้านแรกเลยแล้วกัน นี่ครับหมู่บ้านแรกนะผมเข้ามาเนี่ยก็กดหน้าต่างภารกิจแล้วก็เลือกทำ quest นะฮะก็ทำไปให้หมดเลยครับผมมันจะได้ประมาณสักเลเวล5มั้งครับทำไปเรื่อยๆนะครับผมคือ quest ส่วนใหญ่มันไม่ได้ XP หรอกแต่แค่ระหว่างทางมันต้องสู้มอนนู่นนี่นั่นนะฮะก็เลยได้เลเวล5มานะครับผมแล้วก็นี่ครับผมคุยกับหมอก่อนนะครับเลือกบันทึกจุด save นะครับ คือเวลาเราไปไหนไกลๆเนี่ยเราอยากกลับมาที่นี่นะผมให้กดที่ระบบนะฮะแล้วก็กดว่ากลับจุดเกิดนะฮะเรียกว่าจุด save ครับจะโผล่มาตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นพ่อค้าขายอุปกรณ์ครับเราสามารถซื้อของได้ครับพวกของเพิ่ม HP อันนี้พ่อค้าฝากอุปกรณ์นะผมเป็นคลังนั่นแหละเอาไว้เก็บของนะฮะ โอเคเมื่อเราเลเวล5นะครับผมก่อนอื่นเลยผมต้องสอนใช้บอทก่อนนะฮะเกมนี้มันจะมีบอทก็คือนี่ครับรีโมทครับจะได้ทุกคนในเกมอยู่แล้วครับกดใช้ครับ ตรงนี้ครับผมเป็นการเซตค่านะผม ก่อนอื่นเลยครับผมติ๊กข้างบนครับผมรีโมท auto นะครับคือเปิดใช้งานบอทนะฮะอันนี้ เปิดเดินไปเดินมา auto เนี่ยครับผมกดปุ๊บแล้วถ้ากดอันนี้แล้วก็กดอันที่2ด้วยนะผมเดินไปเดินมาเนี่ยมันจะเดินให้นะครับเหมาะกับจังหวะคนเยอะๆนะครับผมต้องเดินนะฮะถ้าไม่เดินเนี่ยมอนจะไม่ชนนะฮะคือเกมนี้มอนส่วนใหญ่ก็คือถ้าจะเก็บเวลเนี่ยก็คือมอนต้องชนนะฮะถ้ามอนไม่ชนเนี่ย มันจะไม่ได้ต่อสู้นะครับผมดังนั้นถ้าคนเยอะๆมากๆก็ต้องเดินนะครับเดินแล้วมันจะมีโอกาสสุ่มเจอนะครับผม ข้อที่3ครับผมออกจากการต่อสู้รบแล้วกินบำรุงอัตโนมัตินะฮะซึ่งอันนี้นะผมมันจะไป combo กับอีกไอเทมชุดหนึ่งที่เอาไว้เติม HP กับ SP ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นการติ๊กว่าเฮ้ย ถ้าผู้เล่นตาย10 ครั้งสมมุติผมติ๊กว่าสัตว์เลี้ยงตาย10 ครั้งเนี่ยให้ออกจากเกมนะครับผมเพราะอันนี้เอาไว้ป้องกันว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีค่าความซื่อสัตย์คล้ายๆกับ TS อยู่นะฮะ เกมนี้มันชื่อค่าความ friendly นะผมจำไม่ได้ว่าต่ำกว่าเท่าไหร่มันถึงหนีนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าให้มันหนีนะฮะถ้ามันตายบ่อยๆก็ ออกจากเกมไว้ดีกว่านะครับมันมี item ใน Cash Shop ที่เอาไว้เพิ่มความซื่อสัตย์เพิ่มค่า friendly อยู่นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้เดี๋ยวพาให้ดูนะฮะ แล้วก็อันนี้สายหลุดแล้วลิงก์ auto ก็คือถ้ามันถูกตัดจากเซิร์ฟเวอร์มันจะต่อให้ 5 ครั้งนะครับแล้วถ้าต่อ 5 ครั้งแล้วไม่ติดอีกก็ปิดไปเลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับผมเป็นการกินยาช่องบำรุงนะฮะก็คือการกินยานั่นเอง สั่งไว้ว่ากินช่อง 1-50 นะ มีอะไรบ้างที่มันจะเรียงเนี่ย รู้สึกน่าจะเรียงแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 นะครับผม7 8 9 10นะฮะเรียงไปนะครับผม5แถวนะฮะ50ช่องนะครับ แล้วก็กินเมื่อ HP ต่ำกว่าของผมตั้งไว้100ครับผมเพราะไงก็กินเต็มอยู่แล้วนะฮะก็ต่ำกว่า100ก็กินต่ำกว่า100ก็กินนะผมอันนี้ข้างล่างเป็นของขุนนะฮะของสัตว์เลี้ยงนะครับผม HP ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีของบำรุงให้ออกเลยนะครับอันนี้คือป้องกันไว้ว่าถ้าเราบอทนานเนี่ยแล้วยาหมดนะครับผมให้ออกจากเกมนะฮะแล้วต่อไปครับผมเป็นขั้นสูงนะครับผมขั้นสูงเนี่ย อันนี้คือการตั้งการต่อสู้นะครับผมอันนี้คือเข้ามาเนี่ยถ้าใช้โจมตีปกติก็คือแบบนี้ครับผมกดติ๊กปุ๊บแล้วก็เลือกอันนี้ครับ1 2ครับผม turn 1 turn 2มันจะสลับกันนะทำนี้ก่อนทำนี้ก่อนแล้วก็วน loop นะฮะทำนี้ทำนี้เรื่อยๆนะผมถ้าใครจะใช้ skill ก็กดนี้ครับทักษะนะฮะ แล้วก็เลือก skill เอานะครับผมว่าจะใช้อะไรนะครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็กดตกลงนะครับ นอกจากนั้นนะผมมันยังเซตได้นะว่าอันนี้ใช้อันนี้ ใช้อันนี้ใส่ใคร สมมติถ้ามี skill สาย buff อย่างเงี้ยมันจะ สนับสนุนได้นะครับลดความไวใส่ศัตรูใส่ผู้เล่นใส่คู่หูอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลือกได้นะฮะ นี่สำหรับสาย sup นะครับผมใช้ช่อง2นะฮะใช้แถวนี้นะครับ แล้วอันนี้นะผมเอาไว้ใช้ฮิวได้นะผม ถ้าเลือดน้อยกว่าเท่านี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นแบบเป็นหน่วยเลยนะฮะก็ลองใช้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า HP ต่ำกว่า10นะครับผมใช้อันนี้นะฮะใช้การหนีหรือว่าถ้าใช้เป็นสาย sup ก็ใช้การฮิวอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ใส่ศัตรูเป็นแบบคล้ายๆ skill debuff อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อันนี้ใช้เมื่อฉันตายนะผมก็อาจจะเป็นใช้ชุบนะครับผมคู่หูก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ skill เด๊ะๆนะหน้าตาเหมือนกันก็เซตกันไปนะครับผมอันนี้คือการเซตบอทนะครับผม อย่างที่2อย่างที่บอกไปว่ายาที่เอาไปใช้กับบอทนะครับผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมขวดสีฟ้ากับขวดสีแดงนะครับ2อันนี้หาได้ใน cash shop นะครับผมมีทั้งแบบซื้อเดี่ยวๆหรือว่าสุ่มได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเนี่ย อันนี้คือยังใช้ไม่ได้นะครับผมต้องแกะก่อนนะแกะออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะเห็นว่ามันมี ทับ 30,000 นะครับผมก็คือจะเติมเลือดได้ 30,000 หน่วยนะผมแล้วก็ทับ 20,000 คือเติมได้ 20,000 หน่วยแล้วก็ยาพื้น SP ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าได้แบบนี้มาก็แกะก่อนจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยานี้ซื้อได้ใน cash shop นะครับผม อยู่ที่อุปกรณ์นะครับผมนี่ครับแพ็คคู่ครับ2ขวด22เพชรเขียวนะครับส่วนยา HP ก็แพ็คคู่2ขวด30เพชรเขียวนะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงนะผม ถ้าใครแบบเอ้ย คิดว่า22กับ30แพงไปผมลองมาอันนี้ได้นะผม ถุงสุ่มต่างๆนะผมถุงสุ่มต่างๆเนี่ย16เพชรเขียวนะผมมันจะมีโอกาสได้พวกยานี้ด้วยนะฮะ จะได้ยาแดงยาฟ้าด้วยแล้วก็ได้ของอื่นๆด้วยนะผมเช่นตุ๊กตาไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างอันนี้ผมสุ่มให้ดูอันนี้เป็นถุงสุ่มวานอนนะฮะ กดปุ๊บ นี่จะได้อมยิ้มเด็กนะฮะอมยิ้มเด็กเนี่ยเอาไปทำให้ศัตรูอ่อนแอลงนะฮะกดอีกปุ๊บ ได้อมยิ้มเด็กอีกแล้ว กดอีก อมยิ้มเด็กรัวๆอมยิ้มเด็กอีกแล้ว เห็นไหมอันนี้จะได้ยาขวดฟ้ามานะครับผมแล้วก็นอกจากยาขวดแล้วนะครับผมจะมีอีกอันนึงที่ดีมากครับผมได้จากการสุ่มนะฮะ นั่นก็คือยาคูณ EXP 4 เท่านะครับ นี่ครับผมพูดถึงก็มาเลยนะครับนี่ครับยาวิเศษ4เท่านะครับผมจะทำให้ EXP เพิ่มขึ้น4เท่าในเวลา2ชั่วโมงครับผมกดใช้ปุ๊บมันจะนับเวลาถอยหลัง2ชั่วโมงครับเราก็รีบไปเก็บเลเวลนะฮะ โอเคของส่วนเสริมในการเก็บเลเวลหมดไปนะผมไปดูสถานที่กันดีกว่า เมื่อเลเวล5นะครับผมให้เราเดินมาท้ายหมู่บ้านก่อนครับผม เดินมาฮะ เราจะไปตีเห็ดกันนะครับผมปล่อยบอทที่เห็ดนะฮะ มาปุ๊บต้องบอกนี่อันนี้เป็นพ่อค้าขายอาวุธนะผมถ้าใครแบบต้องการอาวุธก็ซื้อได้ที่คนนี้นะฮะ นี่ครับเราก็ยังอยู่ในเกาะเหนือนะฮะ ก็จะมีแถวๆด้านใกล้ๆนี้แหละครับผมสารพัดเห็ดแถวๆนี้นะฮะ ถ้าใครแบบอยากได้ตัวน้อยๆก็ อยู่ตรงต้นๆหน่อยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะน้อยนิดนึงนะผมแต่ถ้าเข้าไปลึกๆทางด้านขวาหน่อยเนี่ยจะเจอเยอะขึ้นนะแบบ2ตัว3ตัวอะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าน่าจะสูงสุดที่3ตัวมั้งนะครับแต่ก็จะมีหลายๆธาตุนะฮะ เนี่ยเลเวล5ที่เป็นเห็ดเฉยๆใช่ไหมแต่เข้าลึกไปหน่อยก็จะเป็นรู้สึกเป็นพวกเลเวล8นะฮะ นี่เข้าไปเรื่อยๆครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ถ้าแบบเฮ้ยถ้าคนเยอะไปนะผมกดเปิดบอทเดินซะนะฮะ กดเปิดบอทเดินแล้วเดี๋ยวมันจะเดินเป็นเลข8เนี่ย แล้วก็เก็บเลเวลได้ยาวๆนะครับเก็บเห็ดเนี่ยถึงเลเวล10นะครับผมคือจาก5เนี่ยเก็บถึง10นะครับผม แล้วก็พอถึงเลเวล10นะผมให้เดินลงไปด้านล่างนะครับเห็นจุดล่างๆสีฟ้าๆ2อันด้านล่างไหมให้เราไปที่จุดล่างอันบนนะครับตรงนี้นะครับผมเราจะเข้าฟาร์มไก่กันนะฮะ นี่ครับเมื่อมาถึงฟาร์มไก่นะฮะตรงนี้นะครับผมก็เปิดบอทเดินเลยครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยเราจะเจอลูกเจี๊ยบนะครับผม ประมาณ4ตัวนะครับผมถ้าอยู่ตรงแถวๆที่ผมยืนอยู่นะตรงด้านบนนิดนึงนะฮะจะเจอลูกเจี๊ยบ4ตัวนะผมเลเวล11นะฮะเราสามารถปล่อยบอทที่นี่ได้จนถึงเลเวล18นะครับผม10ถึง18เนี่ยปล่อยที่นี่นะฮะ ถามว่าตรงนี้มันมีดีอะไรครับผมอย่างแรกก็คือลูกเจี๊ยบตีเบามากนะผมตีประมาณ10แค่นั้นเองนะผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือ ลูกเจี๊ยบเนี่ย drop ของกินนะครับผมบางคนเนี่ยเป็นสายฟรีอาจจะไม่ได้เติมยาเยอะอย่างเงี้ยให้มาใช้แบบบอทกับลูกเจี๊ยบเนี่ยครับหาของกินได้เพราะมันจะ drop ของกินรู้สึกจะเป็น กระสอบข้าวหรืออะไรเนี่ยแหละนะฮะ ซึ่งมันดีมากครับผมเราประหยัดค่ายาได้เยอะนะฮะนี่ก็เก็บยัน18เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครจะเก็บยัน20ก็ได้นะ ก็ไม่ลำบากครับผม เดี๋ยวรออันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปนะครับคือตีธรรมดาก็ตายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาตีธรรมดาก่อน เปลือง SP นะฮะ นี่ฮะโดดตีธรรมดาก็ตายนะครับผมเวลมันเยอะแล้วไง โอเคหลังจากตีไก่แล้วนะครับปิดรีโมทแป๊บ หลังจากตีไก่แล้วนะครับผมก็ให้เดินออกนะครับแล้วก็เดินลงจุดวาร์ปเอ้ยไม่ใช่สิต้องไปตรงถ้ำด้านซ้ายมือนะฮะ ถ้าลงไปข้างล่างเป็นหมู่บ้านเวลลิงนะฮะมันจะเป็นที่ทำ quest อีกเยอะแยะมากมายนะฮะเนี่ยมัน drop ข้าวบาเล่นะครับผม ข้าวบาเล่อยู่ไหนเนี่ยข้าวบาเล่ นี่เพิ่ม HP 10 หน่วยแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกระสอบข้าวอีกนะฮะ อ่ะหลังจากเลเวล20 แล้วครับผมให้เข้าถ้ำนี้นะครับเราจะไปเซาไอแลนด์กันนะฮะ เข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะเจอกับนี่ครับปีศาจภูเขานะผมให้กดสู้นะครับผมมันเลเวล20นะฮะ ก็ถ้าเลเวล20 ใช้ skill มันก็ตายแล้วนะฮะแล้วก็มาทางด้านขวานะครับผมเราจะไปเกาะใต้กันนะครับผมที่เราอยู่ก็คือเกาะเหนือนะฮะ นี่ครับจริงๆก็18ก็มาตีมดก็ได้นะแต่มดเนี่ยมันจะตีแรงนิดนึงครับผมอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อยู่ได้นะผม18นะฮะ แต่เราจะขยับไปสักที่อื่นแล้วกันนะฮะเบื่อมดเบื่อมด เข้าไป ออกวาร์ป นี่เรามาถึงเกาะใต้นะผมด้านขวาล่างเนี่ยจุดขาวๆเอ้ยจุดชบฟ้าๆเนี่ยจะเป็นหมู่บ้าน ไอตัวคริสเตียนนะครับผมมี quest อยู่ในนั้นนะฮะให้เราขึ้นไปตรงแหลมข้างบนเห็นไหม จุดเล็กๆด้านบนนะฮะ มันจะมีด้วงนะครับผมเราจะเก็บเวลกับด้วงนะฮะ เนี่ย จริงๆตรงนี้ก็ได้นะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็มอนน้อยไปนิดหนึ่งนะครับผมตัวเดียวนะฮะขึ้นไปด้านบนดีกว่า นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมเราจะเจอกับด้วงตัวผู้2ตัวนะครับผมซึ่งมีเลเวล23นะครับผมที่นี่นะครับผมเราเก็บตั้งแต่เลเวล18ถึง25นะครับผมก็แนะนำให้เปิดบอร์ดเดินไปเลยครับเพื่อที่ยังไงด้วงตัวผู้ก็ชนเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เผื่อได้ ด้วงธรรมดาด้วยนะครับเนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันจะมีด้วงดินด้วงอะไรเงี้ยมาให้ตีนะครับ ก็ถือว่าประหยัดเวลาได้นะฮะ โอเคที่นี่นะครับผมเราเก็บได้ตั้งแต่เลเวล18ถึง25นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันนะครับ อีกที่หนึ่งเนี่ยบอกไว้เลยว่าค่อนข้างจะโหดหน่อยนะครับผมถ้าหาตี้ได้จะดีมากนะครับ นั่นก็คือไม้เลื้อยนั่นเองนะครับ ไม้เลื้อยเนี่ยเดินลงไปจุดฟ้าด้านล่างครับผม แป๊บหนึ่งครับ ตรงใกล้ๆทางเข้าหมู่บ้านเวลลิงนั่นแหละฮะ กดปุ๊บเดินไปนะครับ นี่ครับเมื่อเดินลงมาถึงนะครับผมทางขวาจะเป็นหมู่บ้านคริสเตียนนะครับผมทางด้านซ้ายนะฮะ จะเป็นทางที่เราไปต่อนะครับผมไปปุ๊บ มาถึงตรงนี้ครับผมเดินเข้าจุดว้าฟ้าด้านซ้ายมือนะฮะ นี่แหละครับบอกเลยว่าจัดหนักนะฮะ หนักจริงนะครับผม มาตอน25นี่ตึงมือเลยนะฮะ หลบหลบหน่อยกระลอกนี่ตีแรงนะครับผมระวังไว้ด้วย นี่ครับจะเห็นว่าคนอยู่เยอะมากครับผมเป้าหมายของเราคือนี่ครับไม้เลื้อยดุนะครับผมเลเวล35 36นะฮะบอกเลยว่าดุจริงนะครับผม เนี่ยแล้วมาแบบ unstop มากคือมา3ตัวนะฮะ ผมถึงบอกว่าเอาเพื่อนมาด้วยนะครับ จะได้มาเฉลี่ย damage กันหน่อยนะฮะ คือถ้าใครไม่ไหวนะครับแนะนำให้ตีด้วงต่อไปนะครับผม เพราะที่นี่แม่งดุดุนะฮะดูแต่คนเยอะมากครับผมมันได้ EXP เยอะมากครับผม ถ้าแบบเอ้ยเราสามารถกดหาตี้ได้นะผมว่าเอ้ยเราไวเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หาตี้เอานะฮะ เนี่ยพิมพ์ไปเลยว่าผมว่าไวเท่านี้อยากหาตี้นะผมคือมันมี trick ว่าถ้าเราไวใกล้ๆกันน่ะเราจะได้ของ2ชิ้นนะครับผมแล้วก็โดดไป combo จะทำให้ตีแรงขึ้นอย่างเงี้ยผมก็พยายามทำให้ speed มันเท่ากันนะครับผมระหว่างตัวผมกับตัวขุนนะฮะ นี่แหละครับผมก็ยิงยาวยัน30 35ได้เลยนะครับผมชิวๆเลยนะครับถ้าอยู่ไหวนะครับ โอเคแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับผมคือหุ่นไม้ เนี่ยมันเป็นการเก็บเลเวลแบบออฟไลน์ถ้าถามว่าออนไลน์ออฟไลน์ไหนเร็วกว่ากันก็ต้องบอกว่า ออนไลน์มันเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมออฟไลน์เอาไว้ตอนที่แบบเอ้ยเราไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยนะฮะวิธีการใช้งานหุ่นไม้ครับผมก็คือกดใช้นะครับผมมันจะบอกว่าจะ warp ไปไหนจะ warp ไปเกาะใต้เลเวล25ครับผมก็กดไป อ่ะมาถึงปุ๊บมันก็บอกว่า แบบฝึกอัตโนมัตินะฮะ ตรงนี้นะผมถ้าเราจะให้ขุนตัวไหนฝึกพร้อมกับเราเนี่ยให้กดออกรบนะครับมันก็จะฝึกคู่กันนะครับมันก็จะได้ EXP เรื่อยๆนะผมถ้าเราอยากออฟไลน์นะผมก็กดที่ระบบกด log out เกมนะผมมันก็จะฝึกแบบออฟไลน์ให้นะผมจนกว่าหุ่นไม้ของเราจะหมดนั่นเองนะครับเนี่ย หุ่นไม้เนี่ยสามารถซื้อได้ใน Cash Shop นะครับไม่แน่ใจว่าตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน อ่ะตัวละ4นะครับผม มันจะสามารถใช้ฝึกได้นะผมแต่ยังไงความเร็วก็สู้แบบเปิดบอทไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะทั้งหมดก็เป็นวิธีการเก็บเลเวล 1-30 นะครับ ถ้าใครมีที่อื่นแนะนำก็แนะนำมาได้ครับผมเองก็จำไม่ค่อยได้และลืมไปหมดแล้วนะครับ ไม้เลื้อยบางทีอาจจะตึงมือไปหน่อยก็หาใกล้ๆนั้นนะผมแต่กระรอกก็เจ็บเหมือนกันนะ ผมว่าด้วงเนี่ยโอเคสุดแล้วนะถ้าจะเก็บแบบถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ